ขอเงินไปซาเยเดี๋ยวนี้เอานีของพี่ไปพังก่อนรับไปพังก่อนฟาเออขมบกายแม่มากหกคนเปหดนเดี๋ยวเดียวขนกเีเอาหายแล้วนี่ยเอานี่นี่เมา่เาเงินเน้าไปอะไเงนออจากยับมีจะไปหาพัดไหนมาสิมาไปหาพัด้เอาเงิอาให้ล้บอกได้วนี่บอกได้หอยก่อนบอกได้หอยก่อน ชื่อชื่อมากรับไปพังก่อนวานหนึ่งรับไปพังก่อนรับไปพังก่อนรับผู้หายหนึงเลยรับผู้หายหน่งเงอ้ยอ่รับห้พ่อในที่ห้รพ่อแน่มันเียห้เจ้าห้างห้เจมี่ด้อเต็มในเมืองเตี้ยวกี่คุด้ยั้งเ่องเออั้งเรื่องกระสือเมนโมลักโมล้อหมดจักรแล้วโมลับโม ้างเกืองเขาก็มีเต็นเต็นชื่อชื่อมอระเขากลับมอระเขากลับไม่น่โซ่แต่ข้อืมไปเบิ่งค้าขาวขาติดเสียนาฮะมีืนดื่ม pues mm ้อเนาะเคยเบิ่ง nah. ว่ามอดัมเดือดอยู่เซ่เคยอยู่รับม้วนอยู่ว่าหกแค่ใจมาโอ้เขากว่าโอ้ยฝ่าเอ้ยฝ่าห้องสมเพราะอยากทำกระยาแม่มันเขาลับแนวนี้คนชิเต็มบัตรเาค